สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะครับ ก็เซตไม่สามารถยืนเหนือ 1,492 ได้นะครับ ก็โดนตบลงมานะ นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรเขาก็มีโอกาสย่อลงไปทดสอบที่แนวรับ 1,472 นะครับ ก็ยัง น่าเป็นห่วงอยู่นะ เพราะว่าถ้ายังยืนเหนือไม่ได้ก็ ยังมองว่าเป็นแค่ เด้งขึ้นมาเฉยๆนะครับสำหรับตัวเซ็ตเนาะ โอเค หุ้นตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูนะครับก็คือ CPALL นะครับเป็นแนวโน้ม sideway down อยู่ในกรอบ 57 บาทถึง 60 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีคนเก็บนะมีคนเก็บนะครับ แท่งเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าก็ระมัดระวังนะ มันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ถ้ามีของก็อย่าให้หลุด 57 บาทนะครับ ตัวถัดไป CBG นะครับ CBG ก็ HA ยังไม่เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับ เขายังเป็นสีแดงอยู่นะครับ โดยมี แนวรับอยู่ที่ 134.4 แนวต้านอยู่ที่ 151 นะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับสำหรับตัว CBG นะ รอให้เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเขียวเนี่ยเขาไม่ได้เขียววันเดียวนะเขาเขียวหลายวันนะครับ แดงก็เหมือนกัน รอให้เขาเปลี่ยนสีก่อนเนาะ ตัวถัดไป PTTEP นะครับ ก็ 2 เขียวนะครับ ก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อเนาะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 105 บาทนะครับ โดยมีแนวต้านที่ 115 บาท 40 สตางค์แล้วก็ 136 บาทนะครับ ตัวถัดไป MINT ก็เป็น 2 เขียวนะครับ ก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อเนาะ เป็น sideway up เนาะ อยู่ในกรอบ24 บาท 30 สตางค์ถึง 29 บาท 40 สตางค์นะครับ ตอนนี้คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 25 บาท 70 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป ADVANC ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 169 แนวต้านอยู่ที่ 174.4 นะครับ ก็ไม่ควรมีของแล้วนะ ตอนนี้ ADVANC นะครับ ต้องขายออกไปก่อนเนาะ ตัวถัดไป SCC นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 370 ถึง 402 นะครับ ตอนนี้ก็มาคลอเคลียร์แถว แนว 381 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวเส้นแบ่งนะครับ แบ่งว่าเขาจะขึ้นหรือลงต่อนะครับ ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ 100 381 ไปได้เนี่ยก็ มีโอกาสลงต่อนะครับ มีโอกาสลงต่อนะสำหรับตัว SCC คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 100 370 นะครับนะอย่าให้หลุดนะครับ ตัวถัดไป BBL นะครับ BBL ก็เห็นพวกขึ้นก็ขอขึ้นด้วยนะ นะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับ 3 ตัวนะคือทั้ง KBank SCB แล้วก็ BBL เนี่ย3ตัวเนี่ยเทียบกันเนี่ย BBL นี่ขี้เหร่สุดนะครับ นะ ก็ไม่ค่อยดีนะครับไปถ้าจะเทรดกลุ่มแบงก์ก็ไปเทรด KBank กับ SCB ดีกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่มีของนะครับ ก็อย่าให้หลุด 110 บาทนะครับสำหรับตัว BBL เนาะ ตัวถัดไป SCB เห็นไหมครับเนี่ย SCB มันเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 92 บาท 40 สตางค์นะครับ แนวถัดไป ที่เป็นแนวต้านก็คือ 104 บาทนะครับสำหรับตัว SCB ก็ถือต่อไปได้นะครับ ตัวถัดไป PTT เป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับ อยู่ใต้ EMA 75 นะ ก็มีแนวรับอยู่ที่ 37 บาท แนวต้านอยู่ที่ 40 บาทนะครับ เมื่อวานทำตัวดีนะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แต่วันนี้ไม่ไหวละนะครับ ทนแรงเสียดทานไม่ไหว เปลี่ยนสีกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็มีโอกาสลงต่อนะสำหรับ PTT ตัวถัดไป KBank เห็นไหมครับ เนี่ย KBank กับตัว SCB เห็นไหม pattern เหมือนกันนะ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 130 บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 145 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเห็นไหม KBank มันจะเป็นขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ตัว SCB ก็ขึ้นนะ แต่ BBL เห็นไหมหัวตกนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เอา 2 ตัวนั้นดีกว่านะครับนะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ Most Active 10 อันดับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ค่าคอมแบบ VIP ก็สามารถกด Click ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ